คือ ข้าพเจ้าจะบอกว่าข้าพเจ้าแยกกับสามี แรกที่พระเจ้ากู้และพระเจ้านำคือพระเจ้าคืนความสัมพันธ์ระหว่างสามี ซึ่งมันอัศจรรย์มากด้วยที่เราเข้าอธิษฐานภาษาพระวิญญาณเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะต้องขอแบบไหน สวัสดีค่ะพี่น้องข้าพเจ้าชื่ออ้อนะคะมาจากเชียงใหม่ วันนี้จะมาเป็นคำพยานเพื่อสรรเสริญความยิ่งใหญ่และความแสนดีของพระเจ้า คือข้าพเจ้าติดตามคริสตจักรนิวไวน์มาตั้งแต่ต้นปีนะคะแล้วก็ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมอธิษฐานในห้องอธิษฐานแล้วก็เข้าแคร์ออนไลน์คือตัดสินใจที่อยากจะผูกพันตัวค่ะก็เลยติดต่อทางแอดมินไป แรกๆที่เข้าอธิษฐานด้วยภาษาพระวิญญาณก็ยังสงสัยอยู่แต่ก็พระเจ้าบอกให้เราเชื่อแบบเด็กๆก็ทำตามค่ะแล้วก็ฟังคำสอนคำเทศของอาจารย์หน่อยแล้วก็อาจารย์คมเอกตลอด ก็กลับใจทุกครั้งค่ะที่ฟัง แล้วก็ พออ้อเข้าร่วมเนี่ยยังไม่ถึงเดือน สิ่งแรกที่พระเจ้ากู้และพระเจ้านำคือพระเจ้าคืนความสัมพันธ์ระหว่างสามี คือ ข้าพเจ้าจะบอกว่าข้าพเจ้าแยกกับสามีนานแล้วค่ะน่าจะเป็นสัก สี่ห้า เดือนได้น่าจะประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิด ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดๆแต่ก็ยังติดต่อกันอยู่ก็ยังไม่ถึงขั้นเลิกลาแต่ว่าแยกกันอยู่ ในพระคัมภีร์ก็มีบอกนะคะว่าสามีภรรยาไม่ควรแยกกันอยู่แต่จนถึงวินาทีนั้นข้าพเจ้าก็ไม่ได้สนใจไม่ได้โฟกัสแล้วเขาก็ฝากเขาอธิษฐานเพื่อเขาฝากเขาไว้กับที่พระองค์ว่า เออพี่เขาจะกลับมาหรือไม่กลับมา ก็อยู่ที่ตามน้ำพระทัยพระเจ้า คือพี่ตอนที่คุยกันเนี่ยพี่เขาบอกว่าเขาจะไม่กลับมาแล้ว เขาขอแยกอยู่แบบนั้นแต่ว่าก็ยังติดต่อกันยังโทรคุยกันได้ถ้าว่างข้าพเจ้าก็ไปหาแบบนี้ค่ะแต่ให้เขากลับมาเขาไม่กลับมา จนอ้อเข้าร่วมอธิษฐานนี่คือสิ่งแรกที่พระเจ้าคืน อยู่ๆพี่เขาโทรมาบอกว่าเขาจะกลับมาสิ้นเดือนพฤศจิกา ซึ่งมันอัศจรรย์มาก อ่าตอนแรกเขาอาจว่าเขาพูดประมาณว่า สิ้นปีนี้อาจจะกลับไป เขาคิดว่าแค่อาจจะกลับไป แต่พระเจ้าทำการยิ่งใหญ่มากกว่านั้น <laughs> คือ ไม่ถึงสิ้นปีสิ้นเดือนพฤศจิกาเขาให้ข้าพเจ้าไปรับ คือแบบ คือเราไม่ได้สนใจแล้วอะค่ะคือเราเราฝากไว้เขากับไว้ที่พระองค์ว่าเขาจะกลับมาหรือไม่กลับมาก็ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้า คืนความสัมพันธ์สามีภรรยาตอนนี้ก็กลับมาอยู่กันแล้วค่ะ อย่างอย่างถูกต้องอยากตามพระคัมภีร์เพราะว่าสามีควรไม่แยกกันอยู่ก็ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญความยิ่งใหญ่คือเรื่องนี้อ้อไม่ได้ไม่ได้ขอนะคะไม่ได้โฟกัส ฝากไว้กับพระเจ้าอย่างเดียวแล้วพระเจ้าก็คืนก่อนแล้วเรื่องที่สองคืออ้อขอสิ่งที่อ้อเจอวิกฤตคืออ้อมีภาระหนี้สินที่ต้องจ่ายภายในสิ้นเดือนพฤศจิกาเนี่ย จำนวน สามหมื่น กว่าบาท มันถึง limit แล้วคือแบบ สิ่งนี้ค่ะที่อ้อแบบเข้าอธิษฐานภาษาพระวิญญาณเข้าอธิษฐานห้องอธิษฐาน ตลอดเพื่อที่จะขอให้พระองค์ช่วยเพราะว่า ข้าพเจ้าไม่มีเลยไม่รู้จะหาที่ไหนเงินตั้งสามหมื่นกว่าบาทเศรษฐกิจก็ไม่ดี รายได้ก็ไม่ค่อยมีเพราะมันโควิด ก็สิ่งนี้ที่อ้อโฟกัสที่จะขอให้พระองค์ช่วยกู้ แล้ววันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ด ก็เข้าอธิษฐานส่วนตัว ก็วิงวอนกับพระเจ้า พออธิษฐานเสร็จ ก็มีน้องคนหนึ่งเขาโทรมาบอกว่าพี่อ้อเป็นไงบ้างคะสบายดีไหม เราค่อนข้างที่สนิทกันเขาก็จะรู้เรื่องภาระหนี้สินตัวนี้เขาบอก พี่อ้อเป็นไงบ้างสบายดีไหมก็เออโอเคพี่ก็สบายดีก็ฝากไว้กับพระเจ้าแล้วน้องก็พูดว่าพี่อ้อเอาเงินหนูไปเลย หนูให้ไปก่อน หนูมีสันติสุขที่จะให้พี่ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ คือสองเรื่องเนี่ยพระเจ้าตอบเร็วมากด้วยด้วยที่เราเข้าอธิษฐานภาษาพระวิญญาณเพราะเราไม่รู้ว่า เราจะต้องขอแบบไหน ก็เหมือนที่อาจารย์คมเอกบอก ขอบคุณพระเจ้ากับพระเจ้ายิ่งใหญ่พี่น้องเงินสามหมื่นกว่าบาทถามว่าข้าพเจ้ามีไหมข้าพเจ้าไม่มี แต่พระเจ้ามีพระเจ้าเราเป็นเจ้าของเงิน พระเจ้าจะใช้ใครก็ได้ พระเจ้าทำแบบไหนก็ได้ ให้เราตอบสนองและมีหัวใจที่ถูกต้องแสวงหาพระองค์ก่อน พระองค์จะคืนทุกอย่างให้เรา ขอบคุณพระเจ้าค่ะสรรเสริญพระองค์ลูกถวายเกียรติแด่พระองค์ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนด้วยค่ะขอบคุณอาจารย์คมเอกด้วยขอบคุณอาจารย์หน่อยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากที่ฟังคำพยานและคำหนุนใจนะครับผมอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้านะครับพระเจ้าผู้สร้างโลกและจักรวาลพระเจ้าผู้ทรงรักพี่น้องมากพระองค์ทรงพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูคริสต์มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนหลั่งพระโลหิตแล้วก็เอาความบาปของเราไปเอาคำสาปแช่งไปเอาการลงโทษไปเอาสิ่งไม่ดีโรคภัยไข้เจ็บออกไปจากชีวิตของเราและมาอยู่บนตัวของพระองค์แล้วพระองค์ก็ยื่นความรอดสิ่งดี ชีวิตนิรันดร์ชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ให้พี่น้องอย่างที่พี่น้องได้ยินคำพยานต่างๆว่าพระเจ้าแสนดีอยากเชิญพี่น้องมาเชื่อพระเจ้าเชื่อด้วยใจและประกาศด้วยปากถ้าท่านอยากเป็นลูกของพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าตามที่ผมจะนำพี่น้องนะครับว่าตามผมนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูกด้วย ขอเชิญพระเยซู พระบุตรของพระเจ้า เข้ามาในชีวิตของลูกณบัดนี้ มานั่งบนบัลลังก์ ในชีวิตของลูก มาเป็นจอมเจ้านาย และมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ลูกเชื่อว่า พระเยซู ทรงกลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่สาม ลูกจะติดตามพระองค์ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จะเชื่อฟังพระองค์ และรับใช้พระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ ที่รับลูก เข้ามาใน ครอบครัว ของพระองค์ ลูกอธิษฐาน ด้วยความถ่อมใจ และความเชื่อ ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับ อยากเชิญพี่น้อง มาเป็นลูกของพระเจ้าแล้วก็รับใช้พระเจ้าร่วมกันนะครับหาโบสถ์ดีๆไปคริสตจักรที่รักพระเยซูสอนพระคัมภีร์ต้อนรับพระวิญญาณบริสุทธิ์และมีผู้ที่รักเราฝึกฝนเราให้เป็น christian ที่แข็งแรงนะครับ และหวังว่าจะได้พบพี่น้องในการประชุมฟื้นฟูในเมืองของท่านนะครับหรือในประเทศที่ท่านอยู่ขอพระเจ้าอวยพรครับพระเจ้ารักพี่น้องนะครับ